ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ วันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมีเสียงรบกวนในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพอฝนตกนะครับ เบิดคืน นะครับ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก 728 511ครับเลขล่างก็ออก85เนาะพี่น้องเนาะ เอามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย11ครับจุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็ตัวเด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่น8รอง9โอ้เด่น9รอง8ครับก็มา8นะพี่น้องเนาะ85ครับ11พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อตัวเด่นบ่มาเนาะครับเนาะมาตัวรอง นะครับ ครับของพ่อแต้มก็หลุดไปแต้มหนึ่ง เสียดายพี่น้อง8กับ9เน้นที่9ท่านบ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ยพด ครับอัน2 3 4นี่บ่มานะพี่น้องเนาะ ครับ82 83 84ออก85ครับแต่ว่าส่วน72นี่ก็ พี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ ครับเพิ่นเอาเป็นเลขล่างพี่น้อง72ตกกัน ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งสูตรอีกเนาะพี่น้องเนาะ สูตร เข้าสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งบรรลุพี่น้อง นี่นะครับ แต้มเอา8กับ9มาจับใส่2 3 4 2 3 4เพิ่นบ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับงวดนี้เด้อพี่น้อง5 4 3อันนี้5 6 7แต่พ่อแต้มเอา4กับ5พี่น้อง4กับ5งวดนี้ก็บ่ชน อันนี้พี่น้อง ครับพ่อแต้มจะเอานี่มาจับกันพี่น้อง012งวดก่อนมันก็มา85นะพี่น้อง ครับ45ก็จะมี40 41 42 50 51 52พี่น้อง นะครับ แต่ว่า3กับชุดเต็มพ่อแต้มจะลงให้อยู่ดอก แต่ว่าดิจับเอาแต่เน้น4กับ5เนาะพี่น้องเนาะ ครับ4กับ5 012นะครับ เป็นไงพี่น้องชัดบ่ มื้อนี้บรรยากาศบ่ดีปานใดฝนตก เน้นที่5ได้พี่น้อง ครับชุดเต็ม345012นะครับ 40 41 42 50 51 52นะครับ หมูม่วนพี่น้อง ครับกันเบิ้ลเลยพี่น้อง4455นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม